เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกสาม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานนาวา ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ พร้อมพระสงฆ์สมณศักดิ์วัดยานนาวา จำนวน เก้า รูป รับถวายผ้าไตรและสังฆทานพระราชทานในการที่เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีไปถวายผ้าไตรและสังฆทานพระราชทาน การนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุ แล้วบำเพ็ญพระกุศลถวายสังฆทาน และสนทนาธรรมกับเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ การนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์พร้อมพระสงฆ์ทั้งนั้น ถวายพระพรชัย และถวายอดิเรกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ ชั้น สาม วัดยานนาวา เขตสาทร กรุงเทพมหา